กศน.อำเภอปลายพระยาดำเนินการจัดโครงการประชุมสัมมนาคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกับคณะบุคลากรครู และองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอปลายพระยา ในวันที่ 27 กรกฎาคม พศ 2564 ครูอาสาสมัครกศน.อำเภอปลายพระยาดำเนินจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือ และป้องกันการลืมหนังสือ ประจำปีการศึกษา 2564 ในวันที่ 19 ถึง 30 กรกฎาคม พศ 2564 ครูกศน.ตำบลดำเนินการจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป ในวันที่ 22 ถึง 29 กรกฎาคม พศ 2564 หลักสูตรช่างไม้ ณ กศน.ตำบลเขาต่อ หลักสูตรช่างกระจกอลูมิเนียม ณ กศน.ตำบลคีรีวงศ์ ครูกศน.ตำบลดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบการพัฒนาอาชีพ ระยะสั้นกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง ในวันที่ 29 กรกฎาคม ถึงวันที่ 2 สิงหาคม พศ 2564 หลักสูตรช่างปูน ณ กศน.ตำบลเขาเขน หลักสูตรอาชีพ การทำกระเป๋าผ้าราตรี ณ กศน.ตำบลปลายพระยา กศน.อำเภอปลายพระยาดำเนินจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้การปลูกพืชสมุนไพร ต้านภัยโควิด-19 ในวันที่ 6 สิงหาคม พศ 2564 กศน.อำเภอปลายพระยา ดำเนินการจัดโครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ปลูกผักสวนครัว สู้ภัยโควิด-19 ในวันที่ 19 สิงหาคม พ.ศ. 2564
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสปอยหนังสือเรื่อง เลิกเป็นคนดีแล้วชีวิตจะมีความสุข เขียนโดยโกโดะ ทาคิโอะ นักเขียนชาวญี่ปุ่น แปลโดยอาคิรา รัตนาภิรัตน์ สิ่งที่สะดุดตาคนอ่านอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือชื่อหนังสือค่ะ เลิกเป็นคนดีแล้วชีวิตจะมีความสุข หลายคนอาจสงสัยว่าหมายถึงอะไร เราต้องเป็นคนไม่ดี จริงๆ แล้วไม่ใช่นะคะ เล่มนี้ต้องการที่จะสื่อออกมาก็คือ การเลิกแคร์สายตาคนอื่นมากเกินไป จนไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะสุดท้ายคนที่จะเป็นทุกข์ก็มีแต่เรานี่แหละค่ะ หลายหัวข้อในหนังสือเล่มนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง ยกตัวอย่างเช่น เลิกทำตามคนอื่น คนประเภทนี้ก็คือ คนที่ถูกชักจูงได้ง่าย ใครบอกว่าดีก็ทำตาม ใครเสนออะไรก็ทำตามไปหมด ดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายๆ แต่จริงๆ แล้ว การคล้อยตามคนอื่นไปซะทุกอย่าง จะทำให้ตัวเราไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเอง วิธีการแก้ไข คือเราต้องยืนหยัดในตัวเอง และหาเหตุผลต่างๆ มาเสนอ ในการกระทำของตนเองให้ได้ ให้คนฟังเชื่อมั่นในคำพูดของเรา ตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการนำเสนอไอเดียในที่ทำงาน เราก็ต้องกล้านำเสนอแปลกใหม่ ที่นำไปต่อยอดได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเราเป็นคนที่ฟังความคิดเห็นคนอื่น ก็จะไม่มีทางสร้างสรรค์งานใหม่ๆ ได้เลยค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีหัวข้อเลิกกลัวการอยู่คนเดียว เลิกเกรงใจจนเกินเหตุ เลิกกังวลกับการมีเพื่อนน้อย และอื่นๆ อีกมากมาย ท้ายที่สุดนี้ก็มีข้อคิดดีๆ จากหนังสือเล่มนี้มาฝากกันค่ะ การมีเพื่อนน้อยแต่พูดคุยกันได้ทุกเรื่อง สำคัญกว่าการมีเพื่อนเยอะและคบกันแค่ผิวเผิน แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะ